สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ ปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ผมขอเสนอหุ้นศรีตรังสองพี่น้องนะครับ เอส ที เอ แล้วก็ เอส ที จี ที นะครับ กับกลยุทธ์ การลงทุนอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับ เราจะ มาพิจารณากัน เป็นข้อๆนะครับ ด้วยเงื่อนไขของอาการลงทุนในหุ้นได้กำไรตั้งแต่ซื้อนั้น เราจะมาพิจารณาตั้งแต่ ประการที่หนึ่งเลยก็คืออัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลนั้นต้องอย่างน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ วันนี้เรามาดูสองตัวนี้นะครับ ศรีตรังสองพี่น้องนี้ก็ จะมี เอส ที เอ แล้วก็ เอส ที จี ที นะครับ เรามาดูตัวที่หนึ่งกันก่อนนะครับ เอส ที เอ วันนี้นะครับ ราคาปรับลดลงมานะครับ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีไว้ สามเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ เรามาดู สิทธิประโยชน์นะครับ เรากดเข้าไปดู เราก็จะทราบว่าเขาปันผลเมื่อไหร่ แล้วก็วันขึ้นเครื่องหมาย เอส ดี เมื่อไหร่ เขาขึ้นเครื่องหมาย เอส ดี วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน วันที่ขึ้นเครื่องหมาย เอส ดี นี่คือเราหมดสิทธิ์รับปันผล เพื่อนๆซื้อหุ้นตัวนี้ นะครับ หนึ่งหุ้นจะได้รับปันผล หนึ่ง บาท ถ้าเพื่อนๆซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นก็ได้ปันผล หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อ หนึ่งหมื่น หุ้น เพื่อนๆก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาท นะ เพื่อนๆซื้อ หนึ่งแสน หุ้น เพื่อนๆก็จะได้รับเงินปันผล หนึ่งแสน บาทนะครับ หักภาษีหน้าที่จ่ายเงินปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อย บาทก็จะเหลือ เก้าสิบ บาทอย่างนี้นะครับ พัน บาทก็จะเหลือ เก้าร้อย บาท แสนหนึ่งก็จะเหลือ เก้าหมื่น บาทอย่างนี้ แล้วเขาจ่ายปันผล หนึ่ง บาทต่อหุ้นเนี่ย แล้วมัน เข้าเกณฑ์ข้อที่หนึ่งไหมว่าผลตอบแทนจะต้องนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เราก็เอาปันผลนะครับ ที่เขาประกาศจ่ายมาเนี่ยหารด้วยราคานะครับ ก็จะ เป็น หนึ่ง หารด้วย สิบเก้าจุดห้า นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เพื่อนๆก็จะทราบทันทีว่าหุ้นตัวนี้จ่ายปันผลอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆ พูดง่ายๆก็คือถ้าหุ้นตัวนี้ราคา ยี่สิบ บาท ก็จะจ่ายปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ เป๊ะเลยนะครับ คราวนี้เกณฑ์ข้อที่หนึ่งก็คือผ่านละ เราไปดูเกณฑ์ข้อที่สองกัน ว่า งบการเงินของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนี้สินนะครับ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูว่าเอหนี้สินเนี่ยมันเกินหนึ่งเท่าไหมนะครับเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง ไหม สินทรัพย์รวมเนี่ยจากปีหกสามเนี่ย เก้าหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับปีล่าสุดนี้ก็ขึ้นมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน หนี้สินรวมก็นะครับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นปีล่าสุด ปีล่าสุดนี้ลดลงนะครับจากปีก่อนนะนะ ปีก่อนหน้าหกสี่นะ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับพันกว่าล้านนะครับ ปีหกห้า สี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านนะครับหนี้สินรวมนะครับปีหกหกที่ผ่านมาลดลงเหลือ สี่หมื่นสามพัน กว่าล้าน เราก็เอามาหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับซึ่งส่วนของผู้ถือหุ้นนั้นก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็โตขึ้นนะครับจาก สามหมื่น กว่าล้านนะครับเป็น ห้าหมื่น กว่าล้าน เราก็เอา สี่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดสองสอง หารด้วย ห้าหมื่น สามร้อยสี่สิบ จุดสอง นะครับ เราก็จะรู้ว่า ดี อี เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก นะครับก็ไม่เกินหนึ่งไม่เกินหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ดี อี น้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับหนี้สินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ นะครับ บริหารจัดการได้ซึ่งจริงๆแล้ว เราจะเข้าไปดูไส้ในอีกทีหนึ่งว่า จริงๆแล้วหนี้สิน สี่หมื่นสามพัน กว่าล้านเนี่ยมันเป็นหนี้ดีหรือหนี้เสียมีไหมนะครับถ้าเป็นเจ้าหนี้การค้านี่ก็ นะครับอาจจะเป็นการ นะครับ ดีสำหรับการลงทุนในหุ้นตัวนี้เข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเจ้าหนี้การค้าเนี่ยบางที นะครับเอาวัตถุดิบมาก่อน ผลิตนะครับจำหน่ายขายไปก่อนเราได้เงินได้กำไรมาแล้วถึงจะเอาไปจ่ายค่าของ ของเจ้าหนี้การค้าอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าเป็นพวกสินค้าปลีกพวกเซเว่นนี่ก็คือเขาเอาของมาฝากขายถ้าขายไม่ได้ก็เอาคืนไปเท่านั้นเองนะครับเจ้าหนี้การค้านี่ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่บริษัทนะครับมี อัตราการต่อรองที่ดีได้เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไส้ในว่า ว่าโดยจริงๆแล้วนะครับ เรื่องของงบการเงินตรงที่ว่าหนี้สิน สี่หมื่น กว่าล้านเนี่ยเป็นหนี้ เจ้าหนี้การค้าเท่าไหร่เป็นหนี้เสียเท่าไหร่นะครับที่อยู่ในการควบคุมพวกหุ้นกู้พวกเงินกู้จากสถาบันการเงินต่างๆแล้วคราวนี้เรามาดูตัวต่อไปนะครับ รายได้รายได้เป็นยังไงบ้างนะครับ รายได้รวมเนี่ยนะครับปีหกสามเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน หกสี่นี่ก็แสนกว่าล้าน หกห้านี่แสนกว่าล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลดลงเหลือ แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็สามปีที่ผ่านมากำไรสุทธิก็ นะครับ เก้าพัน กว่าล้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ สี่พัน กว่าล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับติดลบนะครับติดลบ แต่ประกาศจ่ายปันผลนะครับ ถามว่า ดีอย่างไรนะครับดีตรงที่ว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับ มีการจ่ายปันผลเนี่ยเป็นอุดมคติ ถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะครับ แล้วก็ แสดงออกถึงน้ำใจและตัวเองก็จะได้มีเงินใช้จ่ายด้วยนะครับเป็นวิธีการดึงเงินออกจากบริษัทอีกรูปแบบหนึ่งที่เจ้าของสามารถใช้จ่ายเงินจากปันผลนี้ได้นะครับซึ่งดีต่อผู้ถือหุ้นด้วยนะครับสำหรับบางท่านที่ นะครับมีพอร์ตเกษียณรวยเนี่ยก็อาจจะลงทุนในหุ้นตัวนี้แล้วก็ถือกินปันผลอย่างเงี้ยอย่างปีนี้ก็ปันผลอยู่ที่ ตีไว้ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ คราวนี้เราดูแล้วว่าโอเคสี่ปีเนี่ยขาดทุนไปปีหนึ่งก็พอให้อภัยได้นะครับแล้วปีนี้ที่มันน่าสนใจก็คือตอนนี้ราคายางขึ้นมานะครับเป็นร้อยบาทแล้วนะครับอันนี้คือน่าสนใจ นะครับทั้งๆที่ปีที่ผ่านมาขาดทุนติดลบแต่ก็ประกาศจ่ายปันผลจากกำไรสะสมนะครับอันนี้ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่าเจ้าของต้องรู้แล้วว่าจะกลับมาได้เพราะว่าราคายางขึ้นแล้วนะครับเราลองไปดูไส้ในนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับที่เราพูดถึงหนี้สิน สี่หมื่น กว่าล้านนะครับเรามาดูตรงนี้ปุ๊บนะครับ อันนี้รายการทรัพย์สินนะครับรายการทรัพย์สิน ก็จะอยู่ที่ถ้าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับที่สามารถที่จะ มี เงินสดนะครับในปีได้ปีนี้ได้ก็รวมๆแล้วก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับเรา ตัดสินค้าคงเหลือออกไปสักครึ่งครึ่งหนึ่งก็อาจจะประมาณ แปดพัน ก็ตีไว้เงินสดที่จะหาได้จริงๆในในปีนี้เราเราตีไว้สัก หมื่นห้าพัน ล้านก็แล้วกันนะครับส่วนระยะยาวไม่มีอะไรมากนะครับแล้วแล้วคราวนี้เรามาดูส่วนของ หนี้สินส่วนของหนี้สินนั้นเมื่อกี้เราพูดถึง สี่หมื่น กว่าล้านอันนี้เฉพาะปีนี้นะครับเจ้าหนี้การค้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน หนี้สินรวม เราตัด หนึ่งพันสองร้อย ออกไปตีไว้ สี่พัน ฉะนั้นเงินสดในมือปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย แล้วไป หักลบเอา หนี้สินในปีนี้นะครับ ประมาณ สี่พัน ล้านเนี่ยยังมีเหลือเงินสดอยู่อีกประมาณหมื่นล้าน ฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับกำไรสะสมเนี่ยเท่าที่ดำเนินกิจการมานะครับ มีอยู่ หมื่นกว่าล้านนะครับหมื่นกว่าล้านกำไรสะสมปีนี้นะครับ ตั้งแต่ดำเนินธุรกิจมานะครับ แล้วก็ขายหุ้นได้เกินราคาไปอีกหมื่นกว่าล้าน รวมๆแล้วตรงนี้ก็มีอยู่ สองหมื่น กว่าล้านนะครับ สองหมื่น กว่าล้าน อันนี้ในส่วนของ ในส่วนของตัวเลขข้างใน ที่เราเข้าไปดูไส้ในว่างบการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ ในห้าข้อนี้ เรื่องของงบการเงินนะครับ อันนี้เพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ ผมถือว่าผ่านนะครับ น่าจะกลับมาได้ละปีนี้นะครับ ในส่วนของ กำไรเนี่ยเขา คงมีแล้วละไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ไตรมาสสองอย่างเงี้ยนะครับ ไตรมาสสามเนี้ยพอเห็นราคาขึ้นมาขนาดเนี้ยหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่าอย่างนี้ ฉะนั้นแล้ว เราไปดูตัวต่อไปนะครับ มูลค่าหุ้นเนี่ยราคาหุ้น จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบหก บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท แล้วราคาหุ้นทางบัญชีเป็นยังไงบ้าง ราคาของเจ้าของตอนนี้ปีล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสอง บาทต่อหุ้น ถามว่าเพื่อนๆซื้อได้ในราคา สิบเก้า บาท เก้าสิบ ห้าสิบ สตางค์เนี่ย เพื่อนๆมีส่วนลดราคาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือเพื่อนๆซื้อหุ้นตัวนี้ราคา หนึ่งร้อย บาทเนี่ยได้ในราคา หกสิบ บาทนั่นเองนะครับ พี บี วี นะครับ Price to Book Value นะครับ แล้วอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน เราดูว่าปันผลทุกปีไหม อันนี้ปันผลทุกปี ก็จะมีเห็นไหมครับ บางปีก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปีนี้โดดมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และปีนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าปีไหนอะบริษัทมีกำไรเยอะ อย่างปี ปี หกสี่ เนี่ย มีกำไร สิบ กว่าบาทต่อหุ้นเนี่ยนะครับ สิบกว่าบาทต่อหุ้น ปีต่อมาเขาก็ปันผลตั้ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้น อย่างปีนี้เขาปันผลก่อน หุ้นตัวนี้ปกติก็จะปันผลปีละสองครั้งนะครับ ซึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยเราน่าจะได้เห็นปันผลอีกรอบหนึ่ง ซึ่งจากจุดนี้ไปหาสิงหานะครับ คม ปีนี้นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยผมมองว่าในเมื่อมูลค่าเนี่ยมันยังไม่เต็มเนี่ยครับ และเรามีส่วนลดเนี่ย เราสามารถที่จะไปดูเงื่อนไขตัวต่อไปได้ได้เลยนะครับ ก็คือ ปริมาณหรือวอลลุ่มการซื้อขายของหุ้นตัวนี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง ปริมาณการซื้อขายของหุ้น เอส ที เอ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วว่าเขาซื้อขายวันหนึ่งเนี่ยมูลค่า นะครับ อันนี้คิดเป็นล้านบาทนะครับ เนี่ยอย่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านเนี่ย สองร้อย ล้าน สามร้อยห้า สามร้อยสิบห้า ล้าน ก็คือหลักร้อยล้านพันล้านเนี่ยเขาเขาซื้อขายวันวันหนึ่งถ้าเพื่อนๆลงทุนระดับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยหลักร้อยล้านเนี่ยสบายๆเลยฉะนั้น volume ปริมาณการซื้อขายเนี่ยเป็นหุ้นที่มี Market Cap นะครับ หุ้นขนาดกลางไปหาใหญ่ได้เลยนะครับ สองสามหมื่นล้านนะครับ อันนี้ก็คือปริมาณการซื้อขายไม่ต้องห่วงละเข้าเกณฑ์ข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็คือ นะครับจากวันนี้ไปจนถึงวัน เอ็กซ์ ดี เนี่ยเรามีเวลาลงทุนอีกกี่วันตีไปสักต้นท้วนก็คือ ยี่สิบ วันเนี่ยนะครับถ้าตัดเสาร์อาทิตย์ ออกไปก็อาจจะเหลือเวลาทำการจริงก็อาจจะประมาณสัก สองอาทิตย์อย่างเงี้ยที่เราจะสามารถซื้อขายได้นะครับและข้อที่ห้าเลยก็คือ นะครับราคาซื้อนะครับราคาซื้อผมบอกเพื่อนๆไว้เลยว่าห้ามเกิน ยี่สิบ บาทต่อหุ้นนะครับสำหรับหุ้น เอส ที เอ เราถึงจะได้รับอัตราผลตอบแทนปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกินกว่านี้ เราก็ไปลงทุนตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็คือ อย่าซื้อเกินนี้ถ้าต่ำกว่านี้ได้ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหกเนี้ยเพื่อนๆซื้อสะสมเพิ่มได้เลยเพื่อนๆต้องบริหารการเงินนะครับเพื่อนๆมี หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เพื่อนจะซื้อกี่ไม้หรือกี่ครั้งนะครับเพื่ออาจจะซื้อ สามพัน สามพัน และ สี่พัน อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือเพื่อนแบ่งไปตัวอื่นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อนต้องบริหารจัดการเงินให้ดีนะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมายเป็นอย่างไรถ้าเพื่อนๆซื้อ สิบเก้าบาทห้าสิบ เนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เล่นปั้นปั้นพอร์ตหุ้นของตัวเองให้มันเติบโตจากเงินสะสมจากเงินที่เราสั่งสมทยอยสั่งสมอย่างนี้เราสามารถที่จะดูว่าโอเคถ้ามันปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหุ้นมันขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะครับหรือขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เอาปันผลเลยนะครับเพื่อนๆก็อย่างเพื่อนๆลงทุนไป หนึ่งพัน บาทเนี่ยมันขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ นะก็คือ ห้าสิบ บาทเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะออกเลย นะครับมันขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเพื่อนๆก็ออกเลยไม่เอารับปันผลเพราะว่าวันขึ้น เอส ดี มันก็ต้องลงมานะครับอันนี้คือเป้าหมายระยะสั้นสำหรับการปั้นพอร์ตนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ นะครับต้องการกำไรสองส่วนเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะถือระยะยาว หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับหุ้นตัวนี้ นะครับคาดการราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ถึง สามสิบ บาทต่อหุ้นเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้ามันขึ้นไปที่ สามสิบ บาทต่อหุ้นนะครับตามมูลค่าทางบัญชีที่ สามสิบสอง บาทเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับส่วนต่างราคาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัวเดียวปีเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยคือจบ ปิดจ็อบเลยงานปีนี้ที่ว่าเราตั้งเป้าไว้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้เราจะได้คุยกันใน อี พี ต่อไปเรื่องของ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นวิธีคิดที่เราซอยแยกย่อยเป้าหมายจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็มาดูว่าเราได้หุ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเราได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ซอยเป็น สิบ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ อย่างผมได้ไปแล้วปิดจ็อบไปแล้วสองตัวอย่างเงี้ยผมก็ขึ้นสู่ตัวที่สามเลย ก็คือบางตัวได้สิบ บางตัวได้ยี่สิบ บางตัวได้ห้า บางตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยสะสมสะสมแบบพลังทวีของเงินทบต้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราซอยเป้าหมายจาก ห้าสิบ ซึ่งมันใหญ่ให้ซอยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะดูง่ายนะครับคราวนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากได้กำไรก้อนงามๆเลยสำหรับ เอส ที เอ เนี่ยผมแนะนำว่าในเมื่อราคายางขึ้นมาเนี่ยนะครับไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่เนี่ยเราลุ้นเลยส่วนต่างราคาหนึ่งเด้งหนึ่ง หนึ่งส่วนละแล้วก็ปันผลครั้งนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครั้งต่อไปช่วงเดือนสิงหาเนี่ยนะครับเขาจะปันอีกรอบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้สองส่วนเลยนะครับคราวนี้ เราไปดูอีกตัวหนึ่งครับศรีตรังสองพี่น้องเนี่ยนะครับ เราไปดูอีกตัวหนึ่งว่า เอส ที เอ เนี่ยนะครับไปถือหุ้นใน เอส ที จี ที เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆเราไปดูที่ข้อมูลบริษัทได้นะครับพอดูที่ข้อมูลบริษัทเราดูข้อมูลผู้ถือหุ้น เราจะเห็นเลยว่าบริษัทศรีตรัง แอโกรอินดัสทรี อินดัสทรีเนี่ยจำกัดมหาชนเนี่ย ถือหุ้น ใน เอส ที จี ที เนี่ยนะครับถึง ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าบริษัทนั้นนะ มูลค่าอยู่ที่ นะ ทรัพย์สินรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นแสนกว่าล้านนะครับ แล้วมาตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหนะครับถามว่าพี่เนี่ย นะครับมา อยู่ที่น้องเนี่ยมาลงทุนกับน้องอีกเป็นครึ่งหนึ่งอันนี้นะครับทรัพย์สินรวมทั้งหมด สี่หมื่น กว่าล้านก็แบ่งไปโน่นอีกตีไว้ สองหมื่น กว่าล้านอย่างเงี้ยนะครับตรงนั้นก็โอ้โหตีเข้าไปแล้วครับ นะครับตีเข้าไปเป็นแสนกว่าล้านนะครับ อันนี้เรามาดูกันว่าหุ้นน้องเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลเนี่ยเป็นอย่างไร นะหุ้นพี่อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นน้องเนี่ยวันนี้ราคาอยู่ที่แปดบาทหกสิบห้าสตางค์เขาปันผลห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะครับราคาหุ้นแปดบาทนะครับเรามาดูว่าเข้าเกณฑ์เงื่อนไข การลงทุนในหุ้น ได้กำไรตั้งแต่ซื้อไหมเราก็เอาห้าสิบสตางค์เนี่ยนะครับหารด้วย แปดจุดหกห้า นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย เพื่อนๆ ก็จะได้ ห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าพี่นะครับ พี่นี่คือ ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้องเนี่ยนะครับ ปันผลเนี่ยนะครับ ห้าจุดเจ็ดแปด นะครับ ปันผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของบริษัทนี้นะครับ ก็จะไปอยู่นะครับ กับพี่นะครับ ก็คือไปจ่ายให้พี่นั่นเองนะครับ เพื่อนเนี่ยพี่นะครับ ได้จากน้องไปอีกนะครับ คราวนี้อัตราเงินปันผลเนี่ย ห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เราไปดูงบการเงิน งบการเงินเนี่ยสวยไหมนะครับ หนี้สินเป็นยังไง เน้นที่หนี้สินก่อนเลยนะครับหนี้สิน หนี้สินนะครับ จาก หมื่นหนึ่งพัน ล้าน หมื่นสาม หมื่นหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้เหลือ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้าน ลดลง ลดลงนะครับ ถือว่าโอเคเลยผู้บริหารเก่งนะครับ คราวนี้บริษัทพี่เนี่ย ปีที่ผ่านมาขาดทุน แต่บริษัทน้องยังมีกำไรนะครับ ติดไม้ติดมือมาบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ได้กำไรต่อหุ้น ห้า สตางค์ แต่ปันผลเนี่ยครับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ โอ้ เอาจากกำไรสะสมมาอีก สี่สิบห้า สตางค์นะครับ เราก็มาดูหนี้สินกันว่า ดี อี เนี่ยนะครับ ต่ำกว่า หนึ่ง ไหมนะครับ เราก็เอา เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า นะครับ หารด้วย สามหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก นะครับ ศูนย์จุดสองหก เอง นิดเดียวนะครับ ตีไว้หนึ่ง หนึ่งในสี่นะครับ หนึ่งในสี่ ฉะนั้นแล้วก็ตรงนี้หนี้สินเนี่ยครับ นิดเดียวนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ รายได้ รายได้เป็นยังไงบ้าง สามหมื่น กว่าล้านในปี หกสาม มาเป็น สี่หมื่นแปดพัน และปี หกห้า เนี่ยลดลงไปนะครึ่ง ครึ่งครึ่งเลยนะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ยอดขายที่ สองหมื่น ล้านนะครับ กำไรสุทธิเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ที่ได้กำไรดีๆนะครับ ก็ สาม ปีเก็บสะสมมา ส่วนปีล่าสุดก็ได้กำไรนิดเดียวนะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ หุ้นตัวนี้มันมีการนะครับ ลดทุน ลดทุนนะครับ ลงมานะครับ อันนี้ก็มันเป็นการแตกพาลงมานะครับ จาก เจ็ดสิบหก เป็น สามสิบ เนี่ย จาก สามสิบ เป็น สิบ อะไรเงี้ยนะครับ แตกพาลงมา ณ เวลาปัจจุบันเนี้ยนะครับ มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีเนี่ย ศูนย์ อ่า ศูนย์จุดหกแปด นะครับ จาก สี่จุดสาม นะครับ นะครับ อันนี้ก็คือถ้าพูดตรงๆก็คือ ร้อย บาท เราซื้อหุ้นตัวนี้ สี่ร้อยสามสิบห้า บาท แต่ปัจจุบันเนี้ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับ ราคาหุ้นเนี่ย ร้อย บาท เราซื้อแค่ หกสิบแปด บาท นะครับ เพราะมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบหก สตางค์นะครับ ถ้าราคายุติธรรมก็คือ สิบสองบาทแปดสิบหก สตางค์ ตอนนี้ราคาหุ้นในกระดานเทรดเนี่ยอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้า นะครับ วันนี้ แปดบาทหกสิบห้า เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ แปดบาทหกสิบห้า แปดบาทเจ็ดสิบห้า เนี่ย ต่ำกว่ามูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีหรือราคาของเจ้าของทางบัญชีเนี่ย นะครับ อยู่ถึง สี่ บาท นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ เอา สี่ บาทเนี่ยนะครับ หารด้วย หารด้วย แปดจุดหกห้า นะครับ เพื่อนๆจะบวกกลับขึ้นไป อีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคามันไปยุติธรรมที่ สิบสองบาทแปดสิบหก นะครับ จากราคาที่เพื่อนๆซื้อณ วันนี้ แปดบาทหกสิบห้า สตางค์ นะครับ ถามว่ามีส่วนลดราคาอย่างเนี้ย อันนี้เขาเรียกว่าซื้อหุ้นถูกนะครับ หุ้น ต่ำกว่าบุ๊กนะครับ ก็คือ ต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีหรือต่ำกว่าราคาของเจ้าของในทางบัญชีเท่านั้น แต่ไม่ใช่ราคาเจ้าของจริงๆนะครับ เพราะว่าเขามีแตกพานะครับ อันนี้ราคาต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชี เพราะว่าบริษัททำกำไรเพิ่มมาทุกปี ทำให้มูลค่าหุ้นทางบัญชีมันสูงนะครับ แล้วตอนนี้ ราคาอยู่ที่ แปดบาทหกสิบห้า ซึ่งจริงๆแล้ว ที่บุ๊กไว้เนี่ยครับคือ สิบสอง บาท พูดง่ายๆคือถ้าล้มเลิกกิจการเนี่ยนะครับ ล้มเลิกกิจการ เพื่อนๆก็ได้ต้นทุนที่ แปด บาท นะครับ เจ็ดสิบห้า สตางค์ บวกกับไปอีก สี่ บาทกว่าๆนะครับ นะล้มเลิกกิจการขายทรัพย์สินทั้งหมดละ สมมติว่ายังเหลือเงินอีก สี่ บาทต่อหุ้นเนี่ย เศษมันเราคิดว่าใช้หนี้ใช้จ่ายใช้สินอะไรไป สมมติตัดไปตัดมาเหลือสัก สาม บาทก็แล้วกัน เพื่อนๆก็ยังได้กำไรต่อหุ้นอีก สาม บาท เพราะถ้าเลิกบริษัทณวันนี้นะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่า พี บี วี หรือมูลค่าต่อหุ้นทางบัญชี เรามาสรุปกันนะครับว่า หุ้น น้องเนี่ยคือ เอส ที จี ที เนี่ย งบการเงินผ่านไหมหนี้สินน้อยโอเคกำไรนะครับและราคาก็ต่ำกว่า มูลค่าต่อหุ้นทางบัญชีนะครับที่ผมบอกนะครับ พี อี ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอกนะครับ นั่งหนึ่งร้อยหกสิบสี่เท่า อันนี้หมายความว่าถ้ามันกำไรอย่างเงี้ยเราซื้อที่แปดบาทเจ็ดสิบห้านะต้องใช้ระยะเวลาถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ปีเนี่ยเราตายไปกี่รอบแล้วไม่รู้นะครับ ก็ยังไม่ได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยอันนี้มันเป็น เรื่องที่มาแน่นอนไม่ได้นะครับมัน มัน อันนี้ขึ้นอยู่กับกำไรนะครับ และขาดทุน อันนี้ฉะนั้นแล้วด้วยกลยุทธ์การลงทุนหุ้นได้กำไรตั้งแต่ซื้อ ไม่ต้องไปสนใจ พี อี นะครับ ให้เพื่อนๆสนใจ อี พี ก็พอ อี พี ก็คือ เอาอัตราผลตอบแทนนะครับ หารด้วยราคาที่เราลงทุนซื้อไป เรื่องงบเงินผ่านนะครับ แล้ววอลลุ่มปริมาณการซื้อขายเราไปดูซิว่าน้อง ปริมาณการซื้อขายต่อวันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง พี่ในวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยล้านนะครับ ส่วนน้องนะครับนะครับมูลค่าการซื้อขายต่อวันเนี่ยเจ็ดสิบสี่ล้านเก้าสิบสามล้านอย่างนี้นะครับสามสิบเจ็ดล้าน เพื่อนๆลงทุนระดับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน หลักสี่สิบห้าสิบล้านเนี่ยสบายๆเลยนะครับเข้าออกจากการลงทุนเนี่ยได้สบายๆวอลลุ่มผ่านนะครับ เวลาการซื้อขายหรือการลงทุนในหุ้นตัวนี้ยังมีเวลาเหลืออีกกี่วัน นับจากนี้ไปถึงสิบแปดเมษายนเดือนหน้านะครับ เรามีเวลาอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด วัน ตีกลมๆไว้เลยก็คือประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์เสร็จๆคราวนี้ตัวสุดท้ายเลยคือราคา ราคาซื้อณวันนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับผลตอบแทนอยู่ในมือทันทีเลยคือ ห้า ห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะครับ ในราคาแปดบาทหกสิบห้า อย่างพวกนี้ ขึ้นมาราคาอาจจะลงไปอีกนะครับแปดบาท หรืออาจจะลงไปที่แปดบาทห้าสิบ เพื่อนก็ได้ถูกเข้าไปอีกนะครับ ผลตอบแทนจากเงินปันผลก็จะเพิ่มขึ้นยิ่งเพื่อนๆซื้อได้ถูกนะครับ ก่อนเขาจะประกาศ เอ็กซ์ ดี ก่อนเขาจะขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ย ยิ่งเพื่อนซื้อได้ถูก อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ คราวนี้ราคาซื้อเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนนะครับ หุ้นตัวนี้อย่าให้เกินเก้าบาทนะครับ ถ้ามันเกินเก้าบาทไปเราก็ไม่ลงทุนตัวนี้ เราก็รอให้มันลงมาต่ำกว่าเก้าบาทนะครับ อันนี้นะครับกรอบราคาที่ตั้งไว้ราคาซื้อ แล้วราคาขายล่ะ ถ้าในระยะสั้นถ้ามันขึ้นไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เพื่อนๆอยากจะออกนะครับ เพื่อจะปั้นพอร์ตหุ้น เพื่อนๆก็สามารถออกได้เลย ไม่ต้องไปรอ เอ็กซ์ ดี เพราะว่า เอ็กซ์ ดี มันก็ลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ย เหมือนกับไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าถือ ยาวนะครับ เรื่องของราคาเนี่ย เพื่อนๆก็จะ มีส่วนลดราคา แล้วก็ได้ส่วนต่างราคา และได้ปันผล ถ้าเพื่อนๆถือยาว หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้สองเด้ง ก็คือ capital gain ส่วนต่างราคา และก็ เงินปันผล เราไปลุ้นปันผลช่วงเดือนสิงหาอีกรอบ สมมติว่าตอนนี้เพื่อนๆได้ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละ ไปลุ้นเดือนสิงหาได้อีกสัก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วส่วนต่างราคานะครับ เพื่อนๆอาจจะรอให้มันขึ้นไปสัก สิบ บาท สิบเอ็ด บาทเนี่ย เพื่อนๆก็ได้กำไร รวมกับเงินปันผลแล้วก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละในตัวเดียวเลย เห็นไหมครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ plan นะครับ การลงทุนในหุ้นคือเข้าสู่การลงทุน นะวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรด้วยราคากรอบราคาไหน ณตอนนี้ครับหุ้นทั้งสองตัวนี้มีส่วนลดราคา อย่างตัวเนี้ยนะครับ น้องเนี่ย STGT เนี่ย หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเขาขายให้เพื่อนๆเนี่ยหกสิบแปด บาท นะครับ มีส่วนลดราคาถึง สามสิบสอง บาท นะครับ หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หุ้นแม่เนี่ยลดเยอะกว่านะครับ หุ้นแม่เนี่ย มีส่วนลดราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาท หุ้นน้องในสามสิบสอง บาท นะครับ หุ้นพี่หุ้นแม่เนี่ย นะครับ หุ้นพี่เนี่ยมีส่วนลดราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ เพราะวันนี้ลดลงมาอีก สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ฉะนั้นก็ก่อนการลงทุนใดๆ ให้เพื่อนๆนะครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ตัดสินใจลงทุนด้วยตนเองนะครับ ผมนำเสนอ แต่เพียงเท่านี้ก่อน มีอะไรก็นะครับ แสดงความคิดเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ เพื่อนๆทำได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ